สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้นะครับผมยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะ เดี๋ยวไปอัปเดตกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามกันนะครับ พร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด Futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี โอ เค เอ็กซ์ ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยจะอยู่ที่ราคาของ Bitcoin ที่พยายามที่จะทำเป็น Sideway Down นะครับแต่ว่าเป็นเหมือนจะ Bull Flag มากกว่านะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราวิเคราะห์กันไว้ว่ามี Hidden Bullish Divergence หรือ Divergence ลับอยู่ใดๆก็ตามเนี่ยแต่ว่าเป็น Bullish ทั้งหมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวิ่งตาม Channel แตะลงด้านล่างและยังไม่พยายามกระแทกหลุดนะครับปัจจุบัน Call Option มีการพยายามห่างเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับมีการปรับเพดานต่างจากของครั้งที่แล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสัปดาห์นี้ไม่มีของเก่าให้ดูนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆเนื่องจากว่าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับไม่สามารถที่จะเข้า Trading View ในของสัปดาห์นี้ได้นะครับเลยจำเป็นจะต้องขออัปเดตกราฟปัจจุบันและกราฟสดๆตอนนี้เลยทีเดียวแต่จากที่เห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยก็เข้าไม่ได้อีกนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีนะครับที่เรามี pattern และ พี เอ สำรองไว้นะครับว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งตามนี้หรือเปล่าเนี่ยเรากำลังวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงนะเพื่อนๆดูเนี่ยป่านนั้นนะกราฟนะครับก็คงจะวิ่งไปสัก สองสาม แท่งแล้วนะครับเพราะว่าผมถ่ายอยู่ที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ถ่ายตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มของที่บ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งนะว่าปัจจุบันเนี่ยกราฟสุดท้ายจะเฉลยเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของสัปดาห์นี้ครับเริ่มด้วย sentiment ของ Option ก่อนนะครับ Option ของรอบวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ในช่วงของ สี่สองหกเจ็ดเก้า นะครับและในส่วนของ Deribit ครับ sentiment อยู่ช่วงของ สี่สองสามหนึ่งสาม นะครับจะเห็นได้ว่าราคาในช่วงของ ซี เอ็ม อี นะครับจะมีการปิด gap ที่สูงกว่านะครับจาก สี่สองสามหนึ่งสาม นะครับเป็น สี่สองหกเจ็ดเก้า นะครับทำให้เห็นได้ว่าราคาเนี่ยควรจะต้องปิดสูงกว่าราคา สี่สองหกเจ็ดเก้า ในช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์อังคารนั่นเองครับ และเป็นเช่นนั้นนะครับทำให้เห็นได้นะครับว่าราคาปัจจุบันในช่วงของสัปดาห์นี้ที่เรากำลังวิเคราะห์อยู่เลยในช่วงของวันจันทร์ข้ามมาวันอังคารนะครับจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยพยายามปรับตัวเพดานขึ้นมาด้านบนนะครับและจะเห็นได้นะครับว่ามีการพยายามที่จะ break out ขึ้นมานะครับซึ่งอาจจะพอวิเคราะห์ได้ว่าจะเป็น bull flag นั่นเองและจากที่เห็นนะครับถ้า bull flag ขึ้นมาสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มกันด้วย call option ก่อนเลยนะครับ call option อยู่ในช่วงของ สี่หมื่นสี่พัน ครับหรือ สี่สี่ห้าสามหก นะครับ put option อยู่ในช่วงของ สี่หมื่น หรือ สามเก้าแปดเจ็ดหนึ่ง ครับ Real Max Pain อยู่ในช่วงของ สี่สองสองศูนย์สาม นั่นเองครับจะเห็นได้ว่าราคาที่ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆและเป็นจุดสุดท้ายที่น่าจะเป็นแนวรับที่คิดว่าจะเตรียม confirm การขึ้นครั้งต่อไปเพื่อนๆต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับรอบนี้นะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตาม Pattern และ พี เอ ที่เราวาดไว้นะครับว่าเป็น Bull Flag เนี่ยจะสามารถ break out ขึ้นไปด้านบน แต่จะต้องลงมาเพื่อ retest ว่าจะยังคงกราฟไว้ในลักษณะของการทำ higher low ได้นะครับ หรือ low ที่ยกสูงขึ้นนะครับ และเป็นการ confirm รอบสุดท้ายแล้วนะ ว่ารอบนี้จะ break out ขึ้นไปด้านบนจริงๆแล้วนะ เออ ต้องลองดูเลย ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แล้วดิ่งกลับมาอย่างน้อยต้องมาสัมผัส put option และจุ่ม หรือว่าจะทำเป็นการเป็น fake out นะครับ ลงมาสัมผัสแล้วดีกลับก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะต้องหลุดลงมาจริงๆเนี่ยจะต้องมาเต็มแท่งนะครับ และต้องมีอีเวนต์สำคัญที่น่ากังวลด้วยนะ ในส่วนของการมอง พี เอ นะครับ ถ้าเกิดว่าจะยังไม่สามารถที่จะ break out ขึ้นไม่ได้ อาจจะลงมาอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนที่ตอนแรกที่ได้วิเคราะห์ไว้นะ แต่ว่าก็อาจจะวิ่งอยู่ใน channel อยู่นะ แต่ถ้าเกิดสุดท้ายคิดว่าจะลงมาจริงๆเนี่ย ก็คงจะลงมาตัว put option นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะ break out ขึ้นไปด้านบนได้อยู่ดีนะ และก็เป็นแนวโน้มที่เราใช้ Fibonacci นะครับในการวิเคราะห์สำหรับการเล่น Time Frame สี่สัปดาห์ในรอบเดือนเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมาและ retest ใช้หลัก Dow Theory เดิมนะครับ ก็คือการทำเป็น Higher Low นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะขึ้นไปสัมผัสกับ Call Option และทำการ Double Confirm ได้ว่านอกจาก พี เอ แล้วก็ Option เนี่ยจะยังคงสามารถที่จะเป็นเทรนขาขึ้นได้ด้วยนะครับต่อมานะครับในส่วนของ ซี เอ็ม อี Gap นะครับ รอบนี้มาแตะ Gap อยู่ในช่วงของกุมภาและมีนาอยู่นะครับ แต่ Gap ต่อไปเนี่ยโดน bull กดมาแล้วเนี่ยยังคงทำเป็นตัว sideway และยังไม่ยอมหลุดลงมา มีแนวโน้มว่า สี่ห้า และ สี่หก ที่เราคาดหวังไว้มา สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยจะยังเกิดขึ้นได้นะ เพียงแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้องเฝ้ารอติดตามแล้วก็อดทนกับมันสักเล็กน้อยนะครับ มองว่าลงมายังคงมี bull รับอยู่เสมอ และจุดต่อไปที่คุณไม่ควรพลาดก็คือ gap นั่นเอง และในส่วนต่อไปนะครับในส่วนของ Ethereum นะครับเราวิเคราะห์ไว้แล้วนะว่าจะวิ่งตาม Channel นะครับแต่ Ethereum เนี่ยเป็น Channel ที่น่าแปลกกว่าของ Bitcoin เพราะ Ethereum เนี่ยมาเป็น Channel Bear Flag นะครับและก็พยายามที่จะทำเป็น Reversal Head and Shoulder นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังคงที่จะ Sideway นะครับอยู่ตรงในช่วงของตรงนี้นะซึ่งตรงนี้ก็กินเวลาไป สองสาม วันนะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะดันตัวกลับขึ้นมาพร้อมกับ Bitcoin เอง และถ้า Bitcoin จะเป็น Dow Theory แบบที่เราวิเคราะห์นะครับ ภาพนี้จึงน่าจะสามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับของ Bitcoin ตาม Trend Line ที่เราวาดไว้นะครับสำหรับส่วนของ Ethereum นะครับ เราจะวิเคราะห์เป็น Call Option ในรอบสัปดาห์นี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ หรือ สองห้าศูนย์แปด นะครับ Put Option อยู่ในช่วงของ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือ สองพันสองร้อย หรือว่าเป็น สองหนึ่งแปดสอง Real Net Pain สุดท้ายอยู่ในช่วงของ ส สองสามสี่ห้า นะครับ และจากตรงนี้นะครับจะเห็นได้นะว่าความน่าสนใจเนี่ยจะอยู่ตรงราคาเริ่มถอยห่าง และจะเป็นตัวกำหนดในการทำ movement ครั้งต่อไป มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงด้วยนะ ตรงนี้ต้องเฝ้าติดตามให้ดีเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยจริงๆด้านล่างเนี่ยมี bullish รับอยู่ตลอดเลยนะครับทำให้ราคาเนี่ยไม่หลุดมาเลยนะ เออต้องดูดีๆนะฮะเพราะว่าไอ้ที่ว่าเหมือนจะหลุดจะหลุดเนี่ยแล้วไม่ยอมหลุดเนี่ยบางทีขึ้นไปอาจจะง่ายกว่านะครับ อาจจะเป็นการเขย่าหลอกก็ได้นะ หรือถ้าเราจะมองเป็นอีกภาพหนึ่งเนี่ยก็เป็นอีกหลักหนึ่งของ Dow Theory นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังต้องคง break out ไปทางฝั่งของ Option นะครับ เพื่อจะเป็นการ double confirm นะว่า พี เอ Trend Line แล้วก็แนวโน้มของ Option เนี่ยจะยังคงไปสัมผัสทิศทางที่ยังคงเป็นเทรนเพื่อ continue ต่อในสัปดาห์หรือเดือนต่อๆไปนั่นเองครับ สำหรับส่วนของ Ethereum นะครับ อันนี้ยังมีความน่าสงสัยอยู่เล็กน้อยนะ เนื่องจากว่าเป็น Doji เป็น Shooting Star นะครับ กดลงมาด้านล่างนะครับ อาจจะมาปิด gap ซ้ำด้านล่างนะ แต่ว่าผมก็ยังมองว่าให้น้ำหนักขึ้นไปนะครับ ถ้า Bitcoin สามารถที่จะขึ้นไปได้เนี่ย ก็ Ethereum เนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ที่จะสามารถพุ่งขึ้นกลับไปด้านบน เช่นเดียวกับ Bitcoin แล้วก็ปิด gap ด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับคนเล่น ซี เอ็ม อี นะครับ สำหรับแนวรับที่น่าสนใจนะครับในส่วนของ Option Block ที่เป็นส่วนของ Bitcoin นะครับ เริ่มกันด้วย Option ที่มากที่สุดที่เป็น Put Sell นะครับ หรือว่าการ Short Put นั่นเองนะครับ ลงมาไม่หลุดนะครับจาก สี่หมื่นสี่พัน นะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคงน่าจะอยู่ที่ตัว สี่หมื่น นะครับ เพราะว่าเป็น Option ของ Put Sell Block ลำดับที่สองนะครับ และเป็น Volume ที่ชัดเจนมากๆนะครับ แต่จากที่เห็นได้นะครับว่า Option ในช่วงของ สี่หมื่น เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามาตามกับ พี เอ นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับชุดสุดท้ายที่เราสามารถเห็นได้ในรอบต้นเดือนนะครับ แล้วก็จะเป็นในรอบของสัปดาห์นะครับที่เราวิเคราะห์ไว้ด้วยนะว่ากราฟเนี่ยจะสามารถลงมาตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นจุดรับก่อนที่จะถูกชุดกลับขึ้นไปได้ด้วยนะเออตรงนี้ผมมองว่าน่าสนใจนะ ก็จะตรงตามหลักของการดู Option Block นะครับ ว่า Option ลำดับรองเนี่ยจะให้ความสำคัญที่มากกว่าด้วยนะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ ผมมองว่าแนวต้านปัจจุบันเนี่ยยังคงมองอยู่ที่ Call Sell นะครับ หรือการ Long Put นะครับ Long Put นี่อยู่ในช่วงของ สี่หมื่นห้าพัน และตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่หลุดไปเกินกว่านี้ละ ก็คิดว่าตรงนี้ยังคงโดนกดอยู่อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟมีการพุ่งทะยานกลับไปถึง สี่หมื่นห้าพัน ได้เนี่ยตรง สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยก็จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ และก็จะไม่หลุดจากตรงนี้ในวันของ Settlement นั่นเองครับ ซึ่งแปลว่าปัจจุบันตรงนี้เนี่ยต้องดูว่าจะสามารถผลักดันราคากลับขึ้นไปด้านบนได้มากแค่ไหน หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ลงมา test ด้านล่างเนี่ยก็คือนิ่งๆเลยนะ ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าราคาที่สุดท้ายก่อนที่จะเข้าวัน Settlement ในรอบต่อไปที่เป็นวันศุกร์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าราคา สี่หมื่นสี่พัน หรือ สี่หมื่น จะเป็นแนวรับที่ Put Sell หรือว่าการ Short Put เนี่ยจะบอกไม่หลุดจากนี้นั่นเองนะครับ และในส่วนของ Call Buy นะครับ ราคาที่สุดท้ายจริงๆเนี่ยจะเป็น volume ที่รุนแรงที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สี่หมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะ ถ้าอีกอันนึงจะเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน เลย ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะให้เป็นบล็อกเป็นหลักนะ เพราะว่าบล็อกรอบนี้พอจะมองออกว่าเป็นใช้ Call Sell กับ Put Sell เป็นหลักนะครับ สำหรับ Ethereum นะครับ เราจะวิเคราะห์จาก Put Sell เหมือนกันนะครับ ก็คือการ Short Put นะครับ อยู่ในช่วงของ สองสามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่ราคาที่แท้จริงนะครับ อาจจะดูเป็น volume ลำดับรองอีกครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ในช่วงของ สองหนึ่งห้าศูนย์ อืม อันนี้มีความน่าสนใจนะ แปลว่าอาจจะฉลับจาก Put Option มาเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดิ่งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น turning point ที่น่าสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดและกราฟนะครับมีความเชื่อมั่นและจะยังคงรับอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมมองว่าต้องเฝ้าติดตามนะ และ สองหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นแนวรับสุดท้ายสำหรับรอบเดือนและรอบสัปดาห์ที่เราเห็นมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมองในส่วนของ call sell นะครับ call sell เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ จะอยู่ช่วงตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย นะครับ จนถึง สามพัน ผมมองว่าตัว สามพัน นี่ยังเป็นตัวหลอกนะ แต่ว่าตัวที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น สองพันสี่ร้อย มากกว่านะครับ ในส่วนของ call buy block นะครับ call buy block เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สองพันห้าร้อย และ สองพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันนะครับจะวิ่งอยู่ในช่วงของราคาประมาณ สองพันสามร้อย ทำให้เห็นได้ว่า สองสี่ และ สองห้า เนี่ยสามารถที่จะไปถึงได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้น้ำหนักอยู่ในช่วงของ สองสี่ เนื่องจากว่า call sell นะครับหรือว่าการ long long put และ long call หรือว่า call buy เนี่ยอยู่ใน volume ลำดับรองที่ใกล้เคียงกันและเป็นเลขเดียวกัน ผมมองว่า สองพันสี่ร้อย เนี่ยให้เป็นนัยยะมากกว่าว่าขึ้นไปแล้วอาจจะติดได้และต้องลงมา retest ก่อน หรือว่าต้องไป sideway ด้านบนก่อนสักหนึ่งครั้งนะเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะสะสมกำลังและเลือกอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรกับตลาดนะครับผมสำหรับข่าวเศรษฐกิจในช่วงของปีใหม่นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็เริ่มมีตารางมาให้แล้วนะครับต้องขอบคุณน้องหมึกนะครับที่จัดทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยจะอยู่ในช่วงของสองทุ่มครึ่งเวลาไทยนะครับในช่วงของวันที่สามที่เป็นวันพุธนะครับจะเป็นการ meeting เอฟ โอ เอ็ม ซี ต่อมานะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือสองทุ่มสิบห้านะครับของวันที่สี่พฤหัสนะครับจะเป็น เอ ดี พี Non Farm นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นดีๆเนี่ยจะมีสีนะครับที่บ่งบอกอยู่แล้วนะเป็นการพิจิตล่วงหน้าของเรานะครับอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปก็ได้นะแต่ว่าโดยประมาณแล้วเนี่ยมีไฮไลท์หรืออีเวนต์ใดๆเนี่ยตลาดมักจะมีการเขย่าก่อนอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าสีชมพูเนี่ยมักจะเป็นตัวแทนของการมองลงหรือตัวแดงก่อนนะส่วนสีม่วงเนี่ยเป็นเหมือน sideway หรือว่าเลือกทางครับสีเขียวเนี่ยก็มักจะบ่งบอกนะครับว่าอาจจะเป็นปิดบวกได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนมีความสวิงรุนแรงมากๆเนี่ยหรือก้ำกึ่งจริงๆและไม่สามารถเข้าดาวได้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ปาปริก้านะเออก็จะเป็นวันศุกร์นะครับที่สิบสองที่กำลังจะถึงนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่ากันอีกครั้งนะ ซึ่ง Non Farm นะครับมีแนวโน้มว่าตัวเลขนะครับอาจจะมีการดีดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับทำให้ดอลลาร์แข็งตัวขึ้นนะครับแต่หลังจากนั้นก็ยังคงโดนกดอยู่นั่นเองนะครับก็แปลว่ายังไม่ผ่านแนวต้านในส่วนของดอลลาร์ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวไปวิเคราะห์หน้างานกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวลองดูกันในสัปดาห์ต่อไป และในส่วนสุดท้ายนะครับที่เพื่อนๆกำลังติดตามอยู่และสนใจนะครับ หลังจากที่พูดมานี่ขนาด shortcut ของสัปดาห์ที่แล้วนะ ถ้าเกิดว่างงเนี่ยก็จะมี bar chart ให้ดูนะครับ bar chart เริ่มกันด้วยราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ในช่วงตั้งแต่ สี่สิบสอง ถึง สี่สองห้า นะครับ และราคาไม่ไปไกลเกินกว่านี้นะ สิ่งน่าสนใจอยู่ที่แนวต้าน แนวต้านนะครับ เริ่มตั้งแต่ สี่สองหกแปดห้า นะครับ จนถึงราคา สี่หมื่นสามพัน และ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ที่เป็น resistance ที่ สาม นะครับ ผมมองว่าสุดท้ายแล้วแปลว่าราคาเนี้ยเกิน สี่สามห้าร้อย แต่ไม่เกิน สี่สี่ นั่นเองนะ ก็จะยังคงตรงกันกับที่เราวิเคราะห์ไว้และเป็นในส่วนของ Option Block ด้วยนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าจะทะลุเกินกว่านี้ เดี๋ยวตลาดจะเฉลยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราคิดว่าในช่วงของสัปดาห์และ gap ที่เรากำลังจะหารับของหรือว่าการที่จะ hedging position เนี่ย ตรงนี้ถือว่าใช้ได้มองได้และตรงกันนะครับ ในส่วนของแนวรับจะอยู่ในช่วงของ Pivot Point Support ที่ หนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งหกร้อย สี่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ จนถึง สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหก ที่เป็น Pivot Point ที่ สาม Support นะ แต่ว่าผมมองว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะให้ตรงจริงๆเนี่ย ใจคิดว่าอันเนี้ยอาจจะขยับมาอีกสักหนึ่งแกปนะครับ ก็คือตัวของ สี่หมื่นถ้วนนั่นเองนะครับ อ่า ก็ลองไปวิเคราะห์กันอีกครั้งนะว่าตลาดจะเฉลยอย่างไรเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ด้านล่างนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะพยายามที่จะหาของนะครับ เป็นการแทนคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่อง srisiam นั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับได้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายแต่ผมก็มองว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ เพราะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือต้องแบกกลับไปให้ได้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็คือต้องลุ้นแล้วว่าจะพังหรือเปล่านะครับ เอ่อ ของที่เอาไปเนี่ยก็จะลองดูนะครับ อย่างน้อยเห็นแล้วเนี่ยต้องนึกถึงญี่ปุ่นนะครับ อืม ถ้าพี่ศรีพูดก็คงจะเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เหมือนกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วแต่ผู้ฟังและผู้ดูรับชมนะครับ จะ จะ จะคิดอีกทีนึงนะ แซวๆนะครับพี่ <laughs> แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ของรางวัลเนี่ยจะเป็นการจับฉลากหรือว่าเป็นการสุ่มหรือมีอีเวนต์ให้ภายในช่องนะครับ แต่ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรหรือทำอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังเดินทางอยู่เลยและยังทำอยู่ในทริปนะครับ ยังไม่จบนะ ยังไงเดี๋ยวจะลองดูนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเดี๋ยวจะกลับไปฝากเพื่อนๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพไว้ให้เหมือนเดิมนะ และยังไงพบกับรายการคริปโตอัปเดตนะครับ ในช่อง srisiam โดยผมเต้นครับ ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ